เชิญนะครับเชิญ
กราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งจากท่านกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่กรุณาได้ชี้แจงเหตุผลได้ละเอียดนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงกับท่านสมาชิกผ่านทางท่านประธานไปนะครับในเรื่องของมาตรา 4 แก้ไขในครั้งนี้ที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้ขอแก้ไขเนี่ยจริงๆในกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยเราไม่ได้มีการแก้ไขในเรื่องนี้เหตุผลเนื่องจากว่า ทิศทางการแก้ไขของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ยมีไปในทิศทางเดียวกันในวงเล็บ7นะครับก็คือในมิติของการที่จะปรับลดหรือเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ถูกจำคุกนะครับ อาจจะพ้นโทษไปแล้ว10 ปีบ้าง3 ปีบ้างนะครับหรือแม้กระทั่ง เมื่อพ้นโทษมาแล้วก็ให้สามารถเข้ามามีคุณสมบัติในการที่จะ สมัครนะครับเป็น บอร์ดของกสทช.นะครับผมกลับเรียนครับว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการปิดกั้นโอกาสเนี่ยคงจะไม่ใช่นะครับ ที่ระบุไว้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะเข้ามาสมัคร ไม่ได้เป็นการปิดโอกาสนะครับหรือว่าไม่ได้เป็น ในเรื่องของ บท กำหนดโทษต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นที่ได้กรรมาธิการท่านหนึ่งก็คือท่านไกรก้องนะครับที่ได้บอกว่าเหมือนเป็นการลงโทษซ้ำเนี่ยจริงๆในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติเท่านั้นไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบทกำหนดโทษใดๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรากำหนดคุณสมบัติเนี่ยผมกราบเรียนว่า ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้ง่ายที่สุดก็คือว่า ในการที่กำหนดคุณสมบัติโดยเฉพาะในเรื่องของผู้ที่ ถูกจำคุกเนี่ย เราต้อง คิดในมุมกว้างด้วยว่าเราไม่ได้ระบุลงไปว่าจำคุกในเรื่องอะไร เราพูดอยู่เสมอว่าการคัดสรรกรรมาธิการหรือกรรมการที่มาเป็นบอร์ดกสทช.เนี่ยจะมาดูทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติของประเทศเป็นมูลค่ามหาศาล เราก็ต้องเลือกคนที่ มีความครบถ้วนในด้านความรู้ที่เราได้มีการอภิปรายไปแล้วเมื่อสักครู่กับอีกด้านหนึ่งนะฮะในเรื่องของการทำผิดเนี่ยเราไม่ได้ระบุแยกไปอย่างเช่นเกิดผู้ที่ โดนลงโทษจำคุกในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน นะครับเป็นเรื่องของการเงินและเป็นเรื่องของอื่นๆแบบนี้เขาถึงได้กำหนดเอาไว้ว่าคุณลักษณะต้องห้ามแบบนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากให้เข้ามาเพราะเขาต้องมาดู ทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลของรัฐก็เป็นคุณสมบัติต้องห้ามที่ห้ามเอาไว้แต่ไม่ได้ปิดโอกาสให้เขาก็ไปทำงานที่อื่นได้นะครับเพียงแต่เนื่องจากว่าการกำหนดในการคัดสรรกสทช.ครั้งนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จริงมีความจำเป็นจริงๆที่ทุกคนอยากจะได้คนที่ดีที่สุดคนที่เก่งที่สุดและก็โปร่งใสเพื่อจะมาดูผลประโยชน์ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เป็น เหตุผลที่กรรมาธิการ ข้างมากนะครับได้ถกกันในเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเราก็ได้ มีแนวทางว่าก็ควรจะคงเอาไว้เพราะเนื่องจากว่าของเดิมเลยเนี่ย ไม่มีการได้มีการเปิดไว้เฉยๆว่า ผู้ที่ถูกพิพากษาโดนจำคุกเนี่ยไม่สามารถที่จะมีคุณสมบัติเข้ามาสมัครได้ตอนหลังนี้ก็มาปรับลงเป็นต้องมีการจำคุกจริงนะครับถึงจะมีการกำหนดไว้ในคุณสมบัติต้องห้ามนั้นผมกราบเรียนว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ปิดโอกาสเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องคัดคนที่ดีที่สุดแล้วเราเกรงในเรื่องของ บทลงโทษหรือที่เขาถูกพิพากษามาถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเรื่อง การเงินต่างๆยิ่งเป็นปัญหาในอนาคตในการเข้ามาดำเนินการในครั้งนี้นี่เป็นสิ่งที่พวกเรากังวลนะครับ ในเรื่องที่2ก็คือในวงเล็บที่12นะครับที่ท่านกรรมาธิการนิคมนะครับบุญวิเศษต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับได้พูดถึงในเรื่องของการเว้นวรรค1ปีของ ผู้ที่เป็นผู้บริหารนะครับของหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่อยู่ใน แวดวงหรือวงการโทรคมนาคมผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่า บางครั้งเนี่ยมันมีผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือเงินเดือนนะครับแต่ต้องมองในวันที่ว่าบริษัทบางบริษัทที่เป็นผู้บริหารระดับสูงอาจจะมีความรู้ความสามารถดีจริง แต่วันหนึ่งเขาเคยเป็นผู้บริหารของบริษัทที่ได้รับสัมปทานหรือได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ถ้าเราไม่เว้นวรรคอยู่ดีๆวันดีคืนดีเขาลาออกจากผู้ที่ได้รับกำกับดูแลได้รับใบอนุญาต ในของกสทช.ในเรื่องของโทรคมนาคมวันหนึ่งเขาลาออกมาพอวันรุ่งขึ้นเขากลายมาเป็น บอร์ดหรือผู้บริหารกสทช.ซึ่งมีอำนาจในการให้ใบอนุญาตต่างๆกับหน่วยงานนั้น เราก็เกรงว่าจะเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้น ว่าวันหนึ่งเขาเป็นผู้รับใบอนุญาตอีกวันหนึ่งเขากลายเป็นผู้ให้ใบอนุญาตเขาก็อาจจะ มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับบริษัทที่เขาเคยทำงานอยู่แล้วก็เป็นผู้บริหารอยู่ในบริษัทนั้นๆในกฎหมายฉบับนี้จึงได้เขียนเอาไว้ว่าให้เว้นวรรคอย่างน้อย1ปีเพื่อแสดงความโปร่งใสว่าท่านไม่ได้มีอะไรที่ผูกพันกับบริษัทเดิมอีกแล้วนะครับนั่นคือเหตุผลจริงๆซึ่งไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปปิดกั้นว่าทำไมเขาต้องเว้นวรรคนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะทำได้ในทันทีทันใดเพราะเนื่องจากว่าท่านจะเปลี่ยนจากวันหนึ่งเป็นผู้รับอีกวันหนึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจในการให้ใบอนุญาตเนี่ยก็คงจะสร้างความ กังวลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากในเรื่องของการ มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับบริษัทเดิมที่ท่านได้ เคยบริหารจัดการหรือบริหารงานอยู่นะครับงั้นผมกราบเรียนว่าทางกรรมาธิการเสียงข้างมากจึงขอยืนตามร่างเดิมไม่ได้มีการแก้ไขครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ